สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ กับหนุ่มพาเที่ยว กินเที่ยวทั่วไทยไปกับหนุ่มค่ะ EP นี้นะคะ วันนี้เราจะไปเที่ยวกันที่เขื่อนแก่งกระจานค่ะ มาเที่ยวที่นี่แล้วนะคะ จะไปที่ไหนกันบ้าง ก็ติดตามกันต่อไปเลยค่ะ ก่อนที่จะติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อๆไปค่ะ สถานที่แรกนะคะที่เราจะไปกันวันนี้ก็คือ nabi cafe ค่ะ nabi cafe เนี่ยอยู่ที่นาน่ารีสอร์ทนะคะ ที่แก่งกระจานนี่แหละค่ะ ไปดูบรรยากาศที่นี่เลยนะคะ พอเข้ามาปุ๊บนี่จะเป็นนาน่ารีสอร์ทนะคะ แต่อย่าเพิ่งตกใจกันค่ะ เพราะว่านาบีรีสอร์ทเนี่ยจะอยู่ริมแม่น้ำค่ะ ทางรีสอร์ทก็บริการพวกเรานะคะ มีรถบริการไปที่นาบีรีสอร์ทด้วยค่ะ ทริปนี้แนะนำสมาชิกกันก่อนเลยนะคะ วันนี้เรามากันทั้งหมด 10 คนค่ะ ก็มีทั้งเพื่อนๆ แล้วก็ครอบครัวด้วยค่ะ ไปกันเลยค่ะ ไปดูกันค่ะนะคะว่านาบีรีสอร์ทมีอะไรที่น่าสนใจไหม สถานที่เนี่ยร่มรื่นนะคะ ติดแม่น้ำเพชรบุรี การทำเลก็ดีมากเลยค่ะ เป็นมุมที่เห็นโค้งน้ำสวยงาม สงบร่มเย็น วันนี้มีแดดด้วยนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรเลยค่ะ ได้นั่งกันชิลๆนะคะ เพราะว่ามีพื้นที่ติดริมแม่น้ำแล้วก็มีต้นไม้ใหญ่ให้ความร่มรื่นที่นี่ด้วยค่ะ ดูบรรยากาศกันนะคะว่า น่ามาแค่ไหน
You forgot to say the remedy. Now, how am I supposed to be the same way? Now, how am I supposed to be the same way?
นี่คืออะไรโอ้
โกโก้นี่ครับเป็นโกโก้เย็นใช่ไหมครับ
โกโก้เย็นหรือร้อน
รบกวนวงให้หน่อย
เออโกโก้เย็นนะ ถ้าอย่างนั้นเราเอา อ๋อเนี่ยอาจารย์นั้นเอาไหมล่ะเปลี่ยนได้ มีชามะนาวน้ำผึ้งมะนาวเอาไหม
เออน้ำผึ้งมะนาวดีกว่า
เออน้ำผึ้งมะนาวอันนี้เราก็ ไอ้นี่นะน้ำผึ้งมะนาวเขาเอาปั่น
All my boundaries,
ถึงจะไม่ได้พักที่นี่นะคะ แต่เราก็มาใช้บริการที่คาเฟ่ได้ค่ะ มาถึงที่นี่ก็จอดรถไว้ในรีสอร์ทนี่แหละค่ะ แล้วก็แจ้งพนักงานนะคะว่าเราจะมาเที่ยวคาเฟ่ จากนั้นก็จะมีรถรับส่งมาที่คาเฟ่ จะเป็นโซนคาเฟ่เลยนะคะที่นี่ เราจะสั่งขนมเครื่องดื่ม ก็มีเยอะแยะมากมายให้เลือกเลยค่ะ
ใช่ไหม
ยังไม่มาเอาเป็นเอาไป
อันนี้แหละของเพนน้ำผึ้งมะนาว ของหนูเล็กเหรอเป็น
เนี่ย
เป็นใครสั่งกาแฟร้อนคาปูร้อน
เนี่ย
กาแฟร้อนของใคร
อันนี้คาปูอ่ะคาปูเนี่ย
โอเค
ลาเต้โอเค
น้ำกะเอ๋นั่นนะรอด
เนี่ยอ่ะเออเนี่ย
ต้อง
ดูวิธี
สาธิตต้องสาธิต
สาดู
นั่นกินนี่ชิมใช่
สา
นะ
เอาสาสาสาเอ้า
นั่นล่ะ
เออเอ้านี่ไง
ลอย
เอาเอาแต่มั่ง
พริก
กลิ่นนมแมลง
โอเคลองชิมลองชิมลองชิมดู
ใส่ขยะ
ได้ไหม
ได้
ได้ไหม
อร่อยมาก
อร่อยมาก
You said you meet me at the party. You told me you were running late. You know I'm used to hearing sorry, but I never underestimate.
Oh, I love that.
And I found you on the driveway at your best friend's house.
At your best friend's house.
And I bet you wanna drive away, but you're 10 shots down.
I can't say no to free shots.
'Cause it's the same old, same old, until it's not. You could change it if you wanted to. And you're the same old, same old, until I'm gone. So tell me what you're gonna do. Ooh,
บังเพนหมดเลยอย่างมิกอย่าบังเพนเพนยิ่งตัวเล็กๆอยู่
Everybody's got their popcorn.
ดูนางแบบแล้วเลือกกันไม่ถูกใช่ไหมคะ สวยๆกันทั้งนั้นเลยค่ะ กินกันไม่ลงเลยนะคะเนี่ย สีแดงก็สดใส
But I know it's all the same old shit, just a different kind of bathroom. And I'm looking everywhere I can just to see a different part of you. 'Cause it's the same old, same old, until it's not. You could change it if you wanted to. And it's the same old, same old, until I'm gone. So tell me what you're gonna do.
It's the same old, same old shit. It's the same old shit. It's the same old, same old shit. It's the same old shit. It's the
ที่นี่เรียกว่าบ้านผีเสื้อค่ะ มีน้องผีเสื้อให้ดูหลายแบบหลายสายพันธุ์ด้วยนะคะ
อันนี้ดักแด้ค่ะ
ดูกันใกล้ๆเลยค่ะ
ใช่
ก่อนจะเป็นตัว
ก่อนจะเป็นผีเสื้อเป็นดักแด้
ก่อนจะเป็นตัวผีเสื้อ
แต่ก่อนเป็นดักแด้เป็นหนอน เป็นหนอนได้ประมาณ18 ถึง 22 วันก็กลายเป็นดักแด้ เป็นดักแด้อีก10กว่าวัน ก็จะออกเป็นผีเสื้อค่ะ
ตัวใหญ่ แล้วเราเลี้ยงไว้อย่างนี้เอาไปขายหรือเอาไปทำอะไรอ่ะ
เอาให้ลูกค้ามาถ่ายรูปนี่แหละค่ะ
อ๋ออุ้ยดูดิดูดิดิมันเกาะเต็มเลยอ่ะ
ใช่ อันนี้เราเอาให้เขาเกาะเพื่อที่ว่าให้เขาห้อยหัวลงเวลาออกเป็นผีเสื้อแล้วปีกจะได้ไม่เสีย
นั่นน่ะเห็นไหม เนี่ย นะ เริ่มเลย
ข้างในกรอบรูปผีเสื้อตุ้มหูผีเสื้อก็มีนะคะ ลูกค้าเปิดตู้
Sirens wailing, smoke is choking, and I can't move. Lost forever, arms are gathered, the color blue. We were damaged already when we met. We were savages and we lived on cigarettes. Voices rising with the pressure of the storm. We take cover till it blows over. That's how we were formed.
เมื่อชมสวนผีเสื้อกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนจะกลับทางที่นี่คาเฟ่แล้วก็นาน่ารีสอร์ทก็นำรถกลับไปส่งถึงสถานที่จอดรถเลยนะคะ บริการก็ดีเยี่ยมเลยค่ะ
You reached out when I need.
สำหรับ EP นี้ก็ต้องขอขอบคุณที่รับชมพวกเรานะคะ EP หน้าพบกันที่เคียงดาวโฮมสเตย์ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปครั้งต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
We are flying above the clouds and looking down. All that's left, the words unsaid, the nothing sound. We were damaged already when we met. We were savages and we lived on cigarettes. We were damaged already when we met. We were savages.